ลุยสวนลุยนา บุกตะลุยสวนลุยนาวันนี้ ตะลุยตะลอย
คนมันยังคิดฮอด
วันนี้เรามาดูตะลุย ลูฝนลุยนา ดูนาที่นา ไม่เป็นเจ้าของหรอก อยากดูที่นาร่มรื่น อากาศดีเป็นใจ โทษดีเด้อกับผู้ใด คนนั้น นะครับผม พื้นที่นา บ้านเหล่านกซุ่ม โอ้มีเขาเอิ้นนกกระยางแม่นบ่เนี่ย เขาเอิ้นว่านกกระยางแม่นบ่เนี่ย
นกกระย่างนกปากห่าง
นกปากห่างนกกระยางวะ
นกปากห่างหากินหอย
โอ้ลงไปหาหอยด้วย ไปด้วยสองเท่าเนี่ยไปด้วยเดินหาหอยด้วย
เจ้าเลี้ยวไปนี่เจ้าล่องยางมึงเนอะฉันจะบอกให้
มันก็4 ไร่กว่าอยู่เด้
มันไม่ถึงง่ายนะ
มันสิ
แต่ว่าเราดูเนี่ยมันแคบๆนะมันน้อยๆนะ
มันน้อยนะ 4 ไร่อยู่หรอวะแล้วตาตรงนู้นที่ไหนเท่าไหร่กี่ไร่
8 ไร่
8 ไร่วะ นั่นแหละค่อยเอา2 ไร่พอ
จะไปอยู่กับแม่บาทเลย
<laughs>
จะไปอยู่กับแม่บาทอยู่ข้างเฮียนข่อยเลย นั่นล่ะหน้าเราติดหน้าข่อยเลย
เออ
เผลอๆยังไม่บอกว่าถามขายให้เราทราบว่า
มัน ข้าวพอ2 เดือนไหมเนี่ยน่ะ บอกมัน2 เดือนยังตอนนี้น่ะ
สองแล้ว
เหมือนต้นหญ้าเว้ย
มีนาเมษามันก็จะได้เกี่ยวแล้ว
แล้วก็พฤษภาก็จะเริ่มทำรอบใหม่อีกทีนึง
เออใช่
ตาเข็มเราบ่เฮ็ดนาปังเราเฮ็ดแต่นาปี
แล้วตรงตะเข็มคือไม่ทำหรือมันทำไม่ได้เหรอ
มันบ่ค่อยมันเอาน้ำยาก
เอาน้ำว่าได้บ่ตรงนั้นน่ะ แล้วตรงนี้น้ำตรงไหนเนี่ย น้ำมาจากไหนอันนี้น่ะ
น้ำคลองนั่นคลองน้ำ
คู่คลองน้ำเลยนั่น
รถมาที่เราเห็นน้ำ
ที่แปลนๆนั่นน่ะเป็นคลองน้ำเลยนี่ คลองคือนาไอ้เหี้ยไหม
เอา
นั่นล่ะ
เอาแล้วผ่านไปทางตะเข็มตรงนั้นไม่ได้เหรอตรงนั้นน่ะ
บ่ได้ หน้าข่อยมันบ่ติดคลองเจ้าเห็นบ่หม้องคลอง
เอาว่าทำท่อลากไปไม่ได้เหรอ
แต่มันมีอัน หม้องเฮาย่างไปน่ะมันเป็นที่น้ำลงได้อยู่คันมันแล้งอีหลีตาเข็มก็เอาเครื่องสูบน้ำไปสูบ
แทนที่ทำนาปังแบบนี้ไปทำนาปีที่น้ำท่วม
ผู้ใดสิเฮ็ดจ้ามันเอายาก
เอา
มันบ่มีคนเอาน้ำให้น้ำหน้าอัน หน้าปังนี่มันต้องน้ำที่ไหลสะดวก
โอ้ นก เอาแต่นี่ข้ามไปประมาณเดือนหนึ่ง
ลงไปเจ้าเฮาเหลียวเบิ่งว่ามันบ่ถึง4 ไร่มันก็กว้างอยู่เด้ แบ่งเป็น3คน
โอ้ยอยู่ห่างไกลความเจริญโพด เหมือนตายนายแฟงยังหน้าทำรีสอร์ททำหน้านอนอยู่
นั่นมันก็หน้าไก่
เออ
ลูกชายก็เจ้าให้หน้าไก่ลูกสาวให้หน้าไก่เออ
เออ อะไรตรงไหนนาไก่เลยเนี่ยโอ้
หน้าไอ้แฟงน่ะแม่กับไอ้
เอ้ารถยนต์ผู้ใดเลย
หน้าไอ้แฟงกับอันไอ้เขี้ยน่ะยายผิดกับยายกิจน่ะลูกสาว ปู่กับย่าก็เลยให้หน้าไก่ลูกสาวนี่
เออ โอ้
ตาเข็มตาสีตาเศร้าลูกชายก็เจ้าเลยมาให้หน้าอยู่ไก่เนี่ยแบ่งกันคนละข้องคนละเกือบ
เอาแล้วต้นรถผู้ใดนี่
หาอะไร หัวมุมน่ะของตาเศร้า แต่ว่าตาแดงเมาเห็ดหมดเลยนี่หน้าปัง
ทำผู้เดียวให้ผู้ใดทำเลยเนี่ย
เศร้าแล้วเห็ดผู้เดียว
ปะโท
ข้างเทิงนั่นก็แม่นข้างเทิงนั่นก็ของยายจิตเพราะว่าลูกจิต
แบ่งให้จังไดเลยเนี่ย
ยายจิตลูกสาวหล่ะยายจิตก็เลยได้หลายหมอง
ได้แบ่งให้จังไดเลยเนี่ย แบ่งข้าวให้จังไดหรือแบ่ง ค่าเช่า
ถามว่าเพื่อใจคือเหมือนกับว่าญาติเฮ็ดซื่อๆนั่นแหละ
เอออยากเห็น
นั่นล่ะบ่ได้เศร้าบ่ได้
แต่นาปีเดีย
หน้าปีกับตาแดงเมาคือกัน
เอาบ่
แม่น
เออ
หน้าปีกับตาแดงเมาหน้าปังกับตาแดงเมา
ฝั่งนี้เนี่ยของคนอื่นปะเนี่ย
ของคนอื่น แต่ว่าฟังทางนั้นกัน เป็นของตาแดงเพราะว่าข้องหนึ่งให้ยายจิต
อ๋อ ตรงนู้นเขาก็ไม่ทำนานนะ
ต้องมองเป็นแปลนนั่นล่ะคลองน้ำน่ะ คลองน้ำนี่น่ะ
ทำไมตะข่อยยางมาตะบานเก็บบักท่านมา
ก็เปิดน้ำลงนั้นมา
เอามาสูบน้ำจากตรงนู้นใช่ไหม
สูบน้ำจากน้ำพุไอ้เขี้ย
โอ้ย พูดมองกัน
ไอ้ตรงที่เราพูดนั่นเออแล้วก็ลงมาเนี่ยเออ
มองเฮาสิ
แล้วมันไปสุดตรงไหนมันคือ
นั่งกินพุ่น
พูน
โค้งมาตรงนี้ปะ
มันหลาย
เลยลงไปบักไกลๆพุ่น
เส้น มันเขาเฮ็ดเป็นคลองแม่มแม่นบ่คลองแม่มใหญ่แล้วก็แยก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 ไปจัง
แมน อ๋อ
ข้องซอย
ซี่นะ
และฝั่งนี้ไม่ใช่ของเราใช่ไหมเนี่ย
บ่อันทำเหมือนเจ้าแม่นของตังเจ้าแม่นของตาแดง
ตรงนั้นเป็นของ จะเป็น
ข้องแบ่งให้ยายจิต
มองนี่ก็หกคือเก่าตาแดงเป็นคนตัดออกมันก็ขึ้นต้นไม้หกคือเก่าอยู่
เออแล้วต้นแตะก่อนปลูกกับต้นอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ขนาดตาแดง
สิมาปลูกยังพอ
อันนี้คือขึ้นมาเนี่ยคือมีแค่ล็อกตรงนี้เนี่ยต้นไม้เนี่ย
ตกอยู่คาต้น
กกแถวนี้เนี่ยคือปลูกแค่มันล็อกแต่ล็อกอื่นก็ไม่มี
น้ำท่วมอิหยังก่อน
มันไหลมาบ่
ดอกยูคาไหลมาเป๋อเป๋อแล้วมันก็เกิด
อ๋อ
เกิดแล้วมันเกิดดูหลายปีแล้ว
เป๋อ
ตะกี้
แปลว่าอย่างเป๋อ
พ่อหวานมาตัดไปเผาถ่านมาตัดไปเฮ็ดอิ
เออ
เป๋อแปลว่าอย่าง
หยัง
หมายถึงว่ามันมาเบียด
เป๋อเป๋อ
เรียก
เป๋อไว้เลย
เป๋อกูไม่เคยเห็นชื่อเป๋อเป๋อ
หมายถึงว่ามันมาเบียดเบิ้ง มันมาเบียดไว้อย่างนี้ถ้าเราว่าเป๋อไว้เนี่ย
เออ เป๋อไว้โอ
เออเป๋อ้ไว้หมายถึงเบียด
โอ้เบียนโอ้กู
เออหมายถึงเบียดไว้อย่าเอามาเป๋อหลายสิล่ะ
โอ้บ่ฮู้จักเนาะคนว่าเป๋อเป๋อจังซี่
เบียดเบียด
เออ
เบียน
อย่าเอามาเป๋อไว้หมายถึงว่าอย่าเอามาเบียด
เออ
เจ้าคือว่าตัดเนี่ยถ้าว่ามีเวลาติหันนี่ทางลงนี่
โอ้ยอย่าไปว่าให้เราเถอะ
ไหนตกนานู้นแม่นบ่ นาเจ้า
ไหน นี่
นานี่เอา
ตอนนี้ฮอดนี้
โอ้ไอ้ล็อกตรงนี้เนี่ย
อันนั้นของตาสี อันนั้นของตาเศร้า
อ๋อ
นี่ลงไปนี่กัน
คนละสี่ไร่กันอยู่บ่เนี่ย
สีอะไรกลัว
เหมือนทางนี้เยอะกว่าของตาเซาเหมือนเยอะกว่าเลย
พุ่นตาเศร้าสุดท้าย
นี่มาหอดต้นนั่นนี่แม่
เออ
เราสิจ้องไว้ถ่ายเฮ็ดหยังนอนนี่
มันต้นอย่างไรไม่ตั้ง
ว่าเราต้องมีแผนจงบ่คันเราบ่จงไว้ดอก เรามีเครื่องตัดอยู่แล้ว
มันมีล็อกหนึ่งของตาสีของน้องที่อยู่บ้านผือ
อ๋อ
ล็อกต่อไปน่ะของตาเศร้า
อ๋อ
แต่เมียอยู่บ้านแดงเราก็บ่มาเฮ็ด
อ๋อมันเป็นล็อกสาม
เออเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
มันเท่ากันอยู่เหรอวะ
ตรงที่เราเอาไม้ซักไว้นี่คือตาแดงเฮ็ดหมดเลยสามเจ้าน่ะ แต่ก่อนเอาหัวมุมนั่นสร้างมันยังบ่นี่
บ่
สร้างของตาเศร้าแหม
บ่เราเกลียดซะกันหมดอะ
โอ้ทำอะไรได้วะตรงนี้ไหมโล่งโจ้งดีจังวะ
เขาก็บอกว่ามอเตอร์เวย์มันมาตรงนี้อ่ะ
เอาก็บอก ว่าจะเบ้มากันยามใดบ่ว่าติตอนแรกพากันขี้ยากขี้ยากบัดนี้ถ้าว่ายามใดสิมาเฮือจังสิได้เงินว่าซั่น
<laughs> ขายรถที่อีหวาน
ว่ากูวางซั่นน่ะมันว่าเจ้าอย่าไปขึ้นยาได้แม่คือเขากินก็ได้ดอกค่ะโอ้
<laughs>
ย หน้าอันนั้นก็หน้ายายตุ่มผู้ได้แม่นบ่อือ
นา
หน้าตาเสหน้ายาข่อยได้เนี่ยยกให้ตาเข็มน่ะ
นาเดือนกุมภา ลมว้อยๆ
เมื่อชีก็จะเห็นสวยงามมาเลยก็เห็นดี จำกันเลยคนที่แดงเขาว่าเห็นหน่อย เขาเราก็เสียวอยู่เด้
นั่นอยู่นามัน มาดูบ่อยป่ะตาแดงตาแดง
บ่อยซุมื้อละแล้วมาซุมื้อละ
แค่ทุกมือนะ
น้องแสงเราก็น้องแสงเราก็เฮ็ดเนาะ เขาเหมาเหมือน
หมอใจเหมือนเนาะตามใจ
เขาว่ากูว่า ขับรถ
แล้วคือแปลนไม่เฮ็ดอย่างไรจะเนี่ย
เขาไถแบบต้นน่ะ เขามาไถให้เขาแบบต้นน่ะ
นาบ้านเหล่านกซุม แปลน อ๋อมันก็ปล่อยน้ำจากสูบตรงนี้ขึ้นต้องสูบตรงน้ำนี้ขึ้นไปเด้
ข้องน้ำถึงก็จะเอาลงไว้กับสูบ
เออ
เขาปล่อยเรามีแล้วก็สูบ
ปล่อยจากคลองน้ำลงมา
เออ
เที่ยวนั่งกันอยู่ข้างหน้ากันเจ้า
โอ้ มันว่ามีที่จะเข้ารถจอดรถได้คือเข้าได้เลยทีเนี่ย
เนียน
ซื้อตรงนี้
หาเงินมา
เดี๋ยวให้20,000เดี๋ยวให้เลย <laughs>
ไถเขาว่าเบิดอีก
ครับผมนา ดูนา เรามาหาดูนา หาซื้อนาซื้อไร่อยู่บ้านสวน ดูนาเผื่อมีคนขายซื้อมีปัญญาซื้อ
เอาไปยังหน่อยมาขายเห็นเหมือนอีนี่
มีนา นากำลังสุดนะ
นี่แหละ ถ้ามีเงินข้างในอนาคตข้างหน้า อาจจะ
ฝันไปเถอะ บ่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ก็ต้องว่านั่นล่ะ เอาจาก 50,000 จังซี่ เขาเจ้าก็สิบ่พอได้อยู่บ่นี่ ในทางเขาสิ
โอ้ย ไผสิไปให้ เออ เขาวัดตามตารางนี่
เอาแบบว่าพอล้มรถใหญ่สิแหม
อันละ เขาก็ว่า
มีปัญญาซื้อรถใหญ่ติเจ้าน่ะ
ห่วย ห่วย อนาคตข้างหน้าซื้อฮอดเครื่องบินพุ่นล่ะ
พุ่นเหรอ โอ้
เขาว่านี่
มาสิพาเรามันมีสางอยู่กลางน่ะ
มันพ่อเขาว่า
สองสาวพาลุย ขาพิการ คนพิการไปคนพิการ เอ้า น้ำใสดีไปตรง <laughs> น้ำมันซึมมา แล้วตกลงไถนี่จะเฮ็ดอย่างไรเนี่ย
ก็นาปีตัว
รอ โอ้โห ปะไถตะเวนแถวะ อีกตั้ง 2 เดือน
เดือนเมษา สงกรานต์เสร็จตาเข็มจัดการเลย
อันนี้นะ นานี้มันจะทันอยู่เหรอวะเนี่ยน่ะ มันเพิ่งได้เดือนเดียวมั้งนาตัวนี้เนี่ยนะ
เจ้ามาเฝ้ากกจาน
โอ้ย ข่อยก็จะริมนี่หมด ไฮ่นี่ข่อยจอง
โอ้ มันเหลือแต่กูแท้ แต่กูอยู่จังพ่อแต่มันหน่อยมาจัดการไถให้หมดเลย
ใส่สร้าง
นั่นสร้างมองนั่น
โอ้ย บ่ไปดึก บ่มีหยังนะ
นี่ตัว
หรือเจ้าจะไปหยังไปปลูกติ จะไปให้หยัง สร้าง โอ้ แข็งโป๊กปานนี้ มาดูสร้าง บ่สร้างกลางซ่อง แม่นบ่ ไอ้แป๊ะไม่ถึงอยู่ว่า 8 ไร่อยู่วะเนี่ย
ตอนซื้อขายก็จะว่า 11 ไร่
โอ้ ฮอดอยู่บ่
ฮอดบ่ฮอดแล้ว ในใบมันฮอดแล้ว
เอามาสูบเอาปลา โอ้ย ถ้าอยู่แบบนี้เขาก็เอาลักไปกินหมดแล้วล่ะ บ่มีดอก สร้างปลาน่ะ ปลาไม่มีว่อนเลย ไหนกำลังไถนั่นบ่
ที่ไถแล้ว
ตรงนี้เนี่ย แค่เนี้ย
ก็พูดได้ข้างๆ อีกงานหนึ่ง
เด้อ
สุดพุ่น อันที่ไถแล้วนี่แม่นหมด
เออ
เนี่ยเดินไปนะข้างบนน่ะ
อยู่ตรงกลางเขาเลยจ้ะเนี่ย
อืม
เฮ็ดทางเข้าทางไหนบอกเอาได้จะเอา ผู้ใดมาจากไหนล่ะ
เห็นว่า
อีวาววาวปักเป้า
นู่นมันก็ถึงสุดนู่นหัวมุมเนี่ยมันก็น่าจะถึง8 ไร่นู่นไหมหัวมุม
เออ
ห้อยไทยนะ
เออบ่ดอก
ไทยแต่
กูบ่าวถึงได้เอาแค่ตรงนั้นก็พอใกล้ๆปลูกตรงต้นจานเนี่ย
เอาเจ้าก็สิว่าสนใจนี่นะบอก
ไม่ได้ขุดเอาตรงนั้นก็ได้ตัวขุดตรงริมน้ำที่มีน้ำตัว ตรงนั้นตัวเลี้ยงปลาได้มีน้ำตลอดตรงนั้นน่ะ น้ำเขาปล่อยมาน่ะ
ว่า
ฮะ
พ่อล้มรถพ่อเขามา เจรจากับเมียย่าได้
นี่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ปุ๊บบงเข้ามาเลยเนี่ย ทำสะพานรักษาสิ่งน้อยๆรอให้ตายกันตัว
เจรจาเนี่ย เศรษฐี ใจแคบ
รอให้ตายตัว ค่อยซื้อ
แต่ไม่แน่ถ้ายกเป็นของไอ้แพรวน่ะไอ้แพรวลูกมันเกิดพร้อมไอ้แพรว
เออ รอให้ตายก็ได้ตัวภาษาซื่อ
มันไปเอาเกตละปากัน
ๆเออขนาดรอให้ตายซื่อๆค่อยเอาตัว เป็นเราตัวนี้ไม่ได้รีบ
พ่อก็ว่าสาธุถ้ามันรุ่นลูกก็เจ้ามันก็สิเว้าง่าย
มันก็ฮู้ล่ะมันว่าทำแต่แรกกันเนาะ แบ่งทำคันแทนาเข้านาเจ้าของแต่แรกมันก็คิดยากอยู่พูดแบบนี้นะ ถ้าทำแบบคันแทนาเริ่มมาตั้งแต่แรกที่มันเข้านาเจ้าของได้มันก็
มัน
พื้นที่นี่
มันก็บ่รู้ล่ะเนาะ ดีตัวเรามาหาซื้อได้
มันเปลี่ยนเจ้า
พอหมื่นเมตรสมัยก่อนเนี่ย
ตาเข็ม
ไร่หนึ่งนะ
ซื้อ41,000
ทั้งหมดนี่
แม่น
โอ้โห
เจรจาในเจรจาซื้อขาย11ไร่
20
พ่ออัน
20 ปีที่แล้ว
พ่ออยู่ประมาณม.4หรือเปล่าประมาณนี้แหละ
เออ โอ้ ตกแล้วตกแล้วว่าวผู้ใดตกแล้ว ตกแล้วตกแล้วว่าว ว่าวตกแล้ว
คือก่อนน่ะไทบ้านก็เจ้ามาซื้อก็เจ้าก็เลยบ่ใจแคบ
ตกแล้ว น่ะ
เปลี่ยนเจ้า
เออก็เจ้า
เออ
เที่ยว
ก็นั่นแหละก็ทำเจรจาตั้งแต่แรก ตั้งแต่ตอนที่เขาจะขายเนาะ
เมื่อก่อนน่ะมันเป็นของพอนายกอบตปัจจุบันข่อย พอเขาเป็นอาจารย์มหาลัย
มันเป็นหน้ามูล
หน้ามูลพอเขาเป็น
ทางเขามา
40,000ก็จะให้กำไรอยู่ดอก200อะไรอะ
แต่อะไร40,000
เอา
อยู่ม.4นะเจ้า
เอาปีละ100ปีละ200กำไร
บ่ได้อยู่ม.4ซะเลยล่ะ
ปีละ200เอ้ยปีละ200เอากำไร
ถ้าว่าจำได้ว่ากูจำได้ว่ามาไถหน้ารถขั้นทีน่ะกูมาไถซะมันกูจำเนี่ยมันดีดคอนแท้ไหมเออนี่ล่ะนี่
พื้นที่ ไอ้ตรงนั้นฟางก็เป็นของเขา แค่ คันแทตรงนี้ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่
ไปถึงต้นบักนั่นน่ะ
คุณไปหอดมองอันหัวไก่ๆมุมๆมองก็เจ้ายางจังน้อยน่ะแหม่
เออ
นี่หัวมุมนี่ว่านี่มานี่แล้วก็ออกไปบุญก็แม่นหมด
อ๋อ
ทีวงกลม
อ๋อรถแม่งไปได้ป่ะน่ะ
มอไซค์
บ่แม่นมอไซค์มอไซค์พ่วงนะ
ไปได้ปะล่ะ
ไปเดินดูสิไปนะไม่ได้ก็ไปไม่ได้แล้ว ไปใส่นก
ดี แน่แน่แน่ รถลงกันหน้าว่าไรเด้
<laughs> ดูขนาดรถอ๋อ เอาไปปิ้งสักตัวสองตัวมันจะเหม็นคาวไหมเนี่ยปลานกเนี่ย บินพันเหรอโอ้
งามเนาะเขาได้ในกอง นี่แหละไอ้ตัวมาแม่แม่จะไปขับไปกินกลางทุ่งนาตรง
ขนาด บักใหญ่คัก ใหญ่กว่าคนอีกต้นขนาด โอ้ มาดูสวนผักอีกที่หนึ่งแถวนา เอ้า น้ำคือบ่มีเลยเนี่ยสั่ง คลองเนี่ย คือบ่มีเลย เอ้ามันต้องสูบใส่อยู่ดิน้ำมันคือหายไปได้หมด
บอกว่าถ้าจะถึงที่ บริเวณนี้จะทำเป็นเถียงนานะ
บ่ไอ้ตรงนี้แหมน้ำคือบ่มีหายไปหมด
มันไม่ได้สูบใจ
มันต้องสูบใส่ตลอดบ่
สูบซี่ใจ
เอ้าอีหยังปานนั้นบ่
เสียน้ำมันมาใช้
เอาน้ำมันก็เป็น บ่ได้ใส่มันบ่ได้สูบได้สูบใส่มันบ่เนี่ย ได้สูบรดน้ำบ่นี่บ่เนี่ยบ่
สูบในฟรีเลย
เอ้ามันคือบ่มีน้ำปานนี้ โอ้นี่คือ หาบักขามเทศเอาต้นอย่างไรเนี่ย
โอเค พักจะนะบวบก็ตาย
โอ้ย อุ้ยว่าจะไปนั่งเห็นนี่เลยไม่นั่งไม่ได้เลยมดแดง
อันนี้แม่อันนี้เงาแม่ ตอนนี้เงาเนี่ย
ยังยาว
นั่นไม่ซาวเลยนะเบิ่งบอกหูดน้ำเปียงน่ะมันบ่ได้หูด
บ่ไหว
ยกกันอื่นคือยกไหวเนาะ ยกเหล้านี่ตรงไปนี่เท่าไหร่ก็ยกไหวปานนั้น เหล้านี่ยกปานใดก็ยกไหวเลย
เอาเนาะปวดแขนปานใดก็บ่ปวด ชอบมือเนาะ
เอา ต้นไผ่คือมี ต้นเดียวเนาะกอเดียวเนาะ
ก็ปลูกคอยอมไม่ได้กินหยอดเลย
<laughs> เรามาดู บ้านเลืออยู่บ้านแบบนี้ก็ผักไม่ต้องซื้อกิน เยอะแยะ โอ้ โอ้มะม่วง บักม่วง โอ้เอานี่ก็มีนา นาเล็กๆน้อยๆโอเคคือนา บักเขือ โอ้ มะม่วงใหญ่แล้วบ้านนี้ อุ๊ย หลุด ปาด มะม่วงหยังเลยเนี่ย มันหน่วยใหญ่แท้ โอ้ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก เทียบใหญ่ๆ กับฝ่ามืออีก ชมพู่ ชมพู่ โอ้ มาหลายแท้ชมพู่ ชมพู่ โอ้